ฝึกแล้วแบบเกร็งแล้วฝึกผิดสรีระจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะฮะเราต้องใส่เฝือกแบบนี้นะครับเฝือกอ่อนสวัสดีครับผม Nut Chordtabs นะครับส่วนในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องที่ผมฝึกกีตาร์จนเอ็นข้อมืออักเสบจนต้องใส่เฝือกอ่อนดามนิ้วเอาไว้แบบนี้นะครับแต่ไม่ใช่ตอนนี้นะครับตอนนี้หายดีแล้วนะครับอันนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วที่ผมฝึกกีตาร์แบบบ้าคลั่งเลยตอนนั้นนะฮะแล้วก็ฝึกแล้วแบบเกร็งแล้วฝึกผิดสรีระจนทำให้เกิดอาการบาดเจ็บนะฮะเราต้องใส่เฝือกแบบนี้นะครับเฝือกอ่อนนะครับยังเก็บไว้อยู่เลยนะฮะตั้งนานแล้วนะครับ ทีนี้การฝึกจนเกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้นะครับมันไม่ดีเลยนะครับมันไม่ได้ดูเท่หรือว่ามันไม่ได้ดูแบบโอ้โหเทพมากจนฝึกจนอักเสบอย่างนี้มันไม่ได้ดีนะครับเพราะว่า มันจะอาจจะทำให้หลายๆคนเนี่ย บาดเจ็บแล้วเข็ดแล้วไม่อยากฝึกอีกเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่าฝึกกีตาร์แล้วปวดนิ้วปวดข้อมือ ในขั้นเริ่มต้นเนี่ยมันก็เป็นแบบนั้นเป็นปกติอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าฝึกจนอาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ปกติแล้วนะครับมันไม่ดีแล้วก็ไม่ควรทำตามไม่ควรให้มันเป็นแบบนี้ด้วยนะครับมันไม่ได้ดูเท่นะครับทีนี้ เรื่องนี้นะครับเดี๋ยวผมอยากจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมฝึกแล้วมันเกิดอาการบาดเจ็บแบบนี้นะครับก็ ย้อนไปเมื่อประมาณ 8-9 ปีที่แล้วครับผมฝึกกีตาร์แบบบ้าคลั่งเลยฝึกหนักประมาณแบบ 4-6 ชั่วโมงครับติดกันฝึกหนักฝึกแบบบ้าคลั่ง แล้ว ตอนนั้นนะครับ ที่ผมฝึกแล้วเป็นอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าผมฝึกเพลง สู้นะครับหลายคนก็รู้ดีอยู่แล้วนะครับว่าเพลงสู้นี่มีการ solo ที่แบบ ไฟแลบอะครับแต่หลายคนฝึกก็ไม่ได้เป็นแบบผมนะฮะแต่ที่ผมเป็นเนี่ยเพราะผมฝึก แล้วฝึกผิดสรีระแล้วฝึก เกร็งมากไปมันก็เลยแบบเกิดอาการแบบนี้นะฮะตอนนั้นเนี่ยที่ผมฝึกเนี่ยแล้วทำให้ เป็นแบบนี้นะครับผมฝึกท่อน tapping นะฮะเดี๋ยวขออนุญาตถอดนี่ก่อนนะฮะ <laughs> อ่ะ ผมฝึกท่อน tapping อะครับท่อนหลายๆคนถ้าฝึกเพลงสู้จะรู้ว่ามีท่อน tapping ตรงเนี้ยนะครับ C minor arpeggio ตรงเนี้ยนะครับฝึกแบบผมฝึกโอ้โหฝึก ติดกันแบบ2ชั่วโมงได้มั้งครับชั่วโมง2ชั่วโมงฝึกมันอยู่อย่างนั้นอ่ะมันไม่ได้แล้วทีมันก็ฝึกฝึกแล้วมันเกิดอาการเกร็ง เกร็งเสร็จปุ๊บ มันก็ปวดปวดพอเริ่มปวดมากขึ้นเรื่อยๆแต่ผมอะปวดเสร็จปุ๊บผมไม่ได้หยุดพักไงฮะคือจริงๆแล้วเวลาฝึกแล้วถ้าเกิดอาการปวดควรจะหยุดพักก่อนและให้มันหายดีก่อนแล้วค่อย ฝึกใหม่นะครับไม่ควรไปฝืนแต่ผมว่าไปฝืนฝืนจนแบบโหฝึกไปเรื่อยๆเรื่อยๆปวดก็ไม่หยุดก็ฝืนไปอย่างนั้นนะครับมันเกร็งมันแบบ มันฝึก ติดต่อกันด้วยครับเกร็งแล้วติดต่อกันมันก็เลยตรงเนี้ยปูดเลยฮะเป็นเส้นขึ้นมาปูดเลยนะฮะจนตอนแรกก็ไม่ได้ไปหาหมอจนมันไม่ไหวก็เลยต้องหยุดแล้วก็ไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นเอ็นอักเสบนะฮะแล้วก็ต้องให้ใส่เฝือกอ่อนนี้เอาไว้ดามนิ้วเอาไว้นะฮะ แล้วก็ต้องช่วงนั้นก็ต้องหยุดเล่นไปเลยประมาณสัก 2-3 เดือนมั้งครับแต่ว่าหมอให้หยุดเล่นแต่ว่าผมก็มีแอบเล่นบ้างซึ่งมันไม่ดีนะครับจริงๆควรจะหยุดก่อนก็มีแอบเล่นเพราะว่าถ้าไม่ได้ฝึกกีต้าร์มันรู้สึกว่ามัน เหมือนขาดอะไรไปสักอย่างหนึ่งนะฮะเนี่ย หมอให้ยามากินแล้วก็ให้ใส่เนี้ยไว้เกือบตลอดเวลานะครับให้ดามนิ้วไว้นะฮะ นะครับไม่ให้ตรงนี้มันขยับเยอะ นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือจริงๆแล้วผมอยากจะแนะนำว่าเวลาคน น้องๆหรือว่าคนที่ฝึกกีต้าร์นะครับใหม่ๆเนี่ยถ้าปวดหรือเกร็งมากไปก็ให้หยุดพักก่อนให้มันดีขึ้นแล้วค่อยฝึกต่อนะครับแล้วเวลาฝึกไม่ควรจะเกร็ง นะครับอย่าเกร็งอย่าออกแรงมากจนเกินไป นะฮะมันก็อาจจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บหรือว่าปวดได้ นะครับซึ่งอันนี้มันไม่ดีนะครับไม่ดีเลยนะฮะ แล้วตอนนั้นเนี่ยพอหยุดเล่นกีต้าร์ไปมันก็รู้สึกแบบ เราไม่ควร จะไปฝืนเลยอะครับ ยิ่งไปฝืนยิ่งไปเกร็งมากมันก็ยิ่งบาดเจ็บนะครับทีนี้ มันมีอีกเหตุการณ์หนึ่งครับที่ น่าจะสัก 3-4 ปีที่แล้วที่ผมฝึกกีต้าร์แล้วมันปวดร้าวตรงนี้ทั้งแขนเลยครับทีนี้ปวดทั้งแขนเลยไม่ใช่แค่ตรงนี้ละปวดทั้งแขนแต่ ตอนนั้นเนี่ยที่ฝึกแล้วมันเป็นเพราะว่าผมฝึกเพลงที่มันเร็วเร็วมากๆแล้วมันเกร็งไปทั้งแขนเลยมันต้องใช้แรงเยอะนะครับตอนนั้นแบบรู้สึกโอ้โหมันปวดมันไม่ไหว แต่ พอเข้าใจปุ๊บก็เลยลองฝึกแบบไม่เกร็งแล้วก็ฝึก ออกแรงให้มันเท่าที่จำเป็นไม่ต้องออกแรงมากจนแบบ ออกแรงมากอะไรขนาดนี้ครับมันก็ดีขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาฝึกนะครับอยากจะฝากก็คือ อย่าเกร็งนะฮะอย่าเกร็งจนเกินไปอย่าออกแรงมากไปนะครับถ้าเกิดอาการบาดเจ็บให้ หยุดพักก่อนนะฮะอย่าฝืนนะครับพอหยุดพักดีขึ้นปุ๊บแล้วค่อยฝึกใหม่นะฮะไม่งั้นจะอาจจะเป็นแบบผมก็ได้นะครับที่แบบเนี่ยต้องมาใส่เฝือกต้องมากินยาต้องมาแบบอะไรแบบเนี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอยากจะ ฝากเอาไว้นะครับอย่าฝึกก็อย่าเกร็งนะครับถ้าไม่ดีขึ้นถ้ามันปวดมันไม่ดีขึ้นก็ไปหาหมอจะได้ดูตั้งแต่เนิ่นๆว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับก็ฝากกันไว้แค่นี้ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ